คนเราอยู่ในเกม Roblox ชื่อว่า map มือเทพเจ้า ที่ซุปเปอร์แฟงบอก แล้วก็จะมา ทำอันนี้กันหมายถึงนี่ โอเค ใส่น้ำปั่นลงไป ใส่ไม่ได้ โอ้ใส่ได้แล้ว ต่อไปใส่ต่อไป องุ่น จะได้เป็นนี่เลย เดี๋ยวเอาไปให้เขาก่อน มันจะอยู่น้ำเกินไป อ่ะ นะแล้วใครเอาจานอย่าจานแบบนี้ เอาออกให้ เอาออกให้ มันกดไม่ได้ กินชานมไข่มุกเลย โอเค เอามาแล้ว เอามาแล้ว เป็นไข้เปื้อนไปหน่อย นี่ พิซซ่า โอ้กินเบอร์เกอร์แล้ว เป็นยังไงบ้างคุณลุง โอ้ยเด็กจุ่มหน้าใช้กับจานเลย มันเหมือนแบบนี้มากกว่าคุณลุงไม่ ชอบกินเบอร์เกอร์ไปกินจานแทนแบบเนี้ย ไอเดียมันดูเหมือนอยู่ มันต้องนั่งไว้แบบนี้ ส่วนฉันเสียสละตัวเอง Oh no ฉันทำผิด นี่ เนยถั่ว ว้าวิ่งไหนแล้ว อย่าแม้แต่ทำลายฉัน บอกว่าอย่าทำลายฉัน ไม่ อย่ามากินฉัน ไม่ เอาไม่ ไม่ อย่ากินฉัน ช่วยด้วยช่วยด้วย ว้า ไม่กล้าเชื่อคนอื่น กินปากคุณลุงเหม็นมาก ลุงไม่ใช่แม่นาค รู้ไหมว่าลุงไม่ใช่แม่นาค ลุงก็คือ เขาจะหยิบเรากิน อย่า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  ว้า อีกแล้ว ฉันเป็นคุกกี้ฟอกป้าอย่ามากินฉัน ปิดนี่แหละกินเป็นคนอื่นซะเลย ขอตายบ้าง งำงำงำกินเลยมัน ดูสิคุณลุงจูบแบบเหมือนกับกินจาน พืด กลับมาแล้ว เจออาหาร อ๋อ challenge ก็คือให้ลุงกินชานมไข่มุกหลายอัน นี่คือ challenge ที่อยากลอง เอาเก็บชานมไข่มุกในตัวมาหลายอันเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ได้แล้ว เพื่อนเอาอะไรให้มันกิน โดนัท ฉันมีนี่ นี่ ว้ายว้ายว้าย ติดแล้วติดแล้ว โอเค ลืมจะมุมไข่นุก100 อัน เอ้ยไม่ใช่10 อัน ไม่ต้องมาลัก จะพู อยู่ในนี่ไง แต่ว่ามันสกปรกแล้ว ไหนเปิดเสียง ว่าเราปิดเสียง เห็ดเหรอ ไม่ได้ เดี๋ยวคุณลุงโดนเห็ดกินแล้วก็ตาย นี่เห็ดบนต้องวางไว้แบบนี้ โอ้ตัวลอย นะครับคุณลุง เห็นเห็บโผล่มาแล้วมันจับกิน เสียงมันเหมือนกับกินเหงื่อแตกด้วย เด็กอาบน้ำพอได้แล้ว เด็กอาบน้ำพอได้แล้ว นี่ ยืม ถ้าเด็กไปเล่น กัน เฮ้ย ขอโทษเบบี โอเคเด็ก นายอยากกินใช่ไหม เด็กบอกใช่ งั้น กินกินเลย กิน ไม่ไม่ไม่ห้ามให้เด็กกิน โอเคเปลี่ยนแพมเพิร์สเปลี่ยนเร็ว เฮ้ย เขาบอกว่าถ้ากระเป๋าเด็กจะได้100 ตังค์เหรอ ไม่ ไม่นะ ที่ฉันเลี้ยงมาหลาย งั้นฉันเลี้ยงหมาบ้าง เพื่อเธอทำได้จริง งั้นเอาเบอร์เกอร์ไหมยำยำเลยยำ ยำเลย รู้น่านะขนมันเหม็นมันต้องไปทำอะไรรู้ไหม อาบน้ำ นี่มันกดได้ไหม โอเคหมาอาบน้ำเสร็จแล้ว ต่อไปก็ นายทำเด็กแบบนี้ทำไม ไม่ อย่าไปแกล้งหมา ห้ามแกล้ง ไม่ ไม่อย่าแกล้งหมา หาที่ไม่มีใครอยู่ดีกว่า อ่าฮะ ออบบี้ ดูสินั่งเหมือนท่าฟอกป้า เย้ เย้ ลื่นเลย ลื่นแล้ว เย้ เอ้ย ขนนายนุ่มดี โอเค สำหรับลาคลิปนี้ไปก่อน บ๊ายบาย กลับมาด้วย เอ้า โอเค ไม่ไม่